สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชม บ้านอยู่ในโครงการ ร็อกการ์เด้นที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บ้านนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านที่ติดทะเล มีชายหาดอยู่หน้าหมู่บ้านเลยนะครับ หลังบ้านก็จะมีสนามหญ้าติดกับริมคลอง ในตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่หลังบ้านที่จะขายนี้นะครับ ตั้งอยู่บนเนื้อที่โฉนด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ อยู่ในตัวโครงการหมู่บ้านร็อกการ์เด้นนะครับ ตัวบ้าน กำลังรีโนเวทนะครับ เจ้าของตั้งใจจะรีโนเวท ทั้งหลัง ในสไตล์วินเทจนะครับ เพราะเจ้าของ ชอบในสไตล์ของวินเทจ เป็นเฟอร์นิเจอร์วินเทจ แล้วก็การตกแต่ง บ้านเป็นสไตล์วินเทจ บ้านอยู่ในโครงการที่เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยมากเลยนะครับ มียามรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ห่างจากตลาดสดคลินิกศูนย์การค้าโลตัสประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ บ้านนี้ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ บ้านนี้ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านที่ติดกับทะเล ในตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ มีมะม่วงหน้าบ้านอยู่หนึ่งต้น แล้วก็ มีสวนหย่อมรอบบริเวณตัวบ้านเลย ในบ้านประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ หนึ่ง ห้องโถง เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในตัวบ้านก่อนเลยนะครับ บ้านอยู่ในระหว่างรีโนเวทนะครับ แต่ว่าพอดี เจ้าของ ท่านมาคุมงาน ก่อสร้างด้วยตัวเองนะครับ พาลูกน้องมารีโนเวทด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้คือประสบปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ก็เลยจะตัดใจขาย ขาย ทั้งที่กำลังรีโนเวทอยู่แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่างานรีโนเวทใกล้เสร็จแล้วนะครับ งานรีโนเวทคืบหน้าไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ซื้อมาไว้ให้หมดแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วรีโนเวทเสร็จแล้วอ่ะเจ้าของท่านตั้งใจจะขายที่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ แต่ก็คือถ้าขายทั้งสภาพอย่างนี้เลย ก็ ลดให้ ห้าแสน นะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น พร้อมโอนให้นะครับ นี่ผมเข้ามาในห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็งานฝ้าเก็บเสร็จแล้วนะครับ เหลือเก็บสีฝ้าอย่างเดียว ในห้องน้ำก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ โถสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะครับ คืองานรีโนเวท เสร็จลุล่วงไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เหลือเก็บสีเก็บงานอีกนิดหน่อย ก็คือขายทั้งแบบนี้เลยนะครับ ก็คือผู้ซื้อท่านใหม่มาซื้อก็ผมมีทีมงานช่างรับทำต่อให้นะครับ ผมคิดว่าดูจากงานแล้วที่วันที่ผมมารีวิวก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ค่าแรงช่างนะครับ เพราะว่าของเจ้าของเดิมซื้อมาไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากประสบปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ก็เลย ตัดใจขายแบบนี้เลยนะครับ ก็คือปกติแล้วท่านมา พาทีมงานมารีโนเวทด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็สองห้องนอนเล็กนี่ก็มีห้องน้ำอยู่ระหว่างห้องทั้งสองนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการ ริมทะเลนะครับ จังหวัดระยอง อันนี้สีภายนอกภายในเก็บตัวบ้านเก็บไว้ไม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่งานฝ้านะครับที่ ต้องเก็บสีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ส่วนต่อเติมด้านหลังนี่ก็คือเหลือมุงหลังคานะครับ คือในส่วนของกระเบื้องข้างล่างอะไรนี่ปูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือเรียกได้ว่างานรีโนเวทนี่คืบหน้าไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซื้อแล้วก็มา ทำเพิ่มเติมอีก ประมาณ หนึ่งแสน บาทก็เสร็จลุล่วงทั้งหลังนะครับ แต่ตัวบ้านจริงๆตอนนี้ก็พร้อมเข้าอยู่ได้แล้วนะครับ เหลือเก็บงานฝ้าอย่างเดียว แล้วก็มุงหลังคาด้านหลัง อันนี้เป็นบริเวณสวนหย่อมที่ติดกับคลองหลังบ้านนะครับ เงียบสงบร่มรื่น อากาศเย็นลมเย็นมากนะครับ เพราะว่าห่างทะเลเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ตัวบ้านหลังบ้านนี้ก็จะรับลมทะเลตลอดทั้งวันเลย ในสวนก็เขียวชอุ่มสดชื่นมากนะครับ เครื่องปรับอากาศก็ มีทั้งหมด ทุกห้องนะครับมีเครื่องปรับอากาศหมดเลยทั้งห้องโถง ห้องนอนสามห้อง ราคาเจ้าของ ตั้งขายอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนนะครับก็คือลด ส่วนลดให้ ห้าแสน บาทนะครับ เหลือราคาตั้งขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น พร้อมโอนให้ฟรีนะครับ เป็นบรรยากาศบ้านริมคลองหน้าทะเล ที่ร่มรื่น ลมเย็นมากนะครับด้านหลังนี้เพราะว่าห่างทะเลเพียงหกร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ หลังบ้านเราคลองหลังบ้านเราก็สามารถขี่เจ็ตสกีออกที่ทะเลได้เลยนะครับ มีช่องออกอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ หรือจะทำเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆด้านหลังนี่ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าพื้นที่อยู่บนโฉนดของเรา โฉนดครุฑแดงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา อันนี้บรรยากาศของชายหาดหน้าหมู่บ้านนะครับเดินจากบ้านเราไปประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพา บินชมบรรยากาศของตัวหมู่บ้านนะครับว่า บรรยากาศในหมู่บ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีรปภ.รักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวบ้านก็จะเข้าออกได้ทางเดียวนะครับเข้าผ่านประตูบล็อกยาม แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัย สนใจก็นัดเข้าดูบ้านได้ทุกวันนะครับกุญแจบ้านเจ้าของฝากไว้ที่ผมนะครับ ก็ สนใจเข้าดูบ้านก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ หลังบ้านก็จะติดคลองใหญ่นะครับสามารถขี่เจ็ตสกีออกหน้าทะเลได้เลยนะครับ บรรยากาศ ชายหาดก็ถ้าช่วงน้ำลงนี่สามารถลงไปเตะฟุตบอลได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับของหมู่บ้านอยู่ติดหน้าหาดเลยนะครับสามารถลงหาดตรง ตรงหน้าสระว่ายน้ำได้เลยนะครับหรือว่า ว่ายน้ำก็อยู่หน้าหาดเลย ค่าส่วนกลางตารางวาละสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เดินจากบ้านไปหน้าหาดก็ ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จากบ้านไปชายหาดก็ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดินออกกำลังกายได้สบายๆนะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านก็จะมีสวนหย่อมขนาดใหญ่ เอาไว้สำหรับลูกบ้านเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านได้เลยนะครับ อากาศดีมากนะครับ เพื่อนบ้านมากมาย อยู่ไม่ไกล แหล่งสาธารณูปโภคนะครับ โลตัส คลินิก ศูนย์การค้า อยู่ใกล้สุดก็ประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจนัดผมเข้ามาดูบ้านได้ทุกวันนะครับ กุญแจบ้านเจ้าของฝากไว้ที่ผมนะครับ เป็นบ้านริมคลองบรรยากาศดีๆ อยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ส่วนต่อเติมด้านหลังก็เหลือมุงหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในตัวบ้านก็เหลือเก็บงานฝ้า บ้านห่างจากตลาดสดโลตัสคลินิกประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ